สืบเนื่องจากข้อร้องเรียนและเบาะแสจากประชาชนรวมถึงโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับชาวต่างชาติลักลอบเร่ขายสินค้า รวมถึงเปิดแผงค้าขายอาหารเครื่องดื่ม แย่งอาชีพคนไทย โดยเฉพาะย่านธุรกิจสำคัญกลางกรุงเทพมหานคร พลตำรวจโทภาคภูมิพิพัฒน์สัจพันธ์ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง จึงได้สั่งการให้สตม.เปิดปฏิบัติการกวาดล้างบุคคลต่างด้าวที่กระทำความผิดตามกฎหมายว่าด้วยคนเข้าเมืองและกฎหมายว่าด้วยการทำงานของคนต่างด้าว โดยมีพื้นที่เป้าหมายเป็นฟุตบาทบริเวณถนนสุขุมวิทตั้งแต่ยานนาวาไปจนถึงอโศก โดยได้เริ่มออกปฏิบัติการปิดหัวซอยท้ายซอย รวมถึงริมถนนสุขุมวิท โดยผลการปฏิบัติสามารถจับกุมบุคคลต่างด้าวสัญชาติเมียนมารวม 9 คน กัมพูชา 2 คน ลาว 1 คน เวียดนาม 1 คน และบุคคลซึ่งไม่มีสถานะทางทะเบียนอีก 1 คน ซึ่งนอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมโยงไปถึงนายจ้างคนไทย และจับกุมในข้อหารับคนต่างด้าวเข้าทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาตอีกจำนวน 2 คน รวมจับกุมทั้งต่างด้าวและคนไทย รวมผู้ต้องหาทั้งหมด 16 คน ทั้งนี้ผู้ต้องหาส่วนใหญ่ถูกจับกุมขณะเร่ขายอาหารและเสื้อผ้าโดยใช้รถเข็นเคลื่อนที่และแผงลอยแบบชั่วคราว บางส่วนเมื่อสังเกตเห็นเจ้าหน้าที่พยายามที่จะหลบหนี แต่เจ้าหน้าที่ได้ปิดล้อมพื้นที่เอาไว้อย่างรัดกุม จึงสามารถจับกุมตัวเอาไว้ได้ ซึ่งปฏิบัติการครั้งนี้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ซึ่งได้มอบหมายให้สตม.เป็นหน่วยงานหลักในการดำเนินการตรวจสอบและบังคับใช้กฎหมายกับชาวต่างชาติที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม ในขณะที่พำนักอาศัยอยู่ในประเทศไทยกระทำผิดกฎหมายก่อเหตุอันตรายต่อความสงบสุขและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนทำให้เกิดความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของประเทศ หรือกลุ่มคนร้ายข้ามชาติที่เข้ามาแฝงตัวอยู่ก่อเหตุกับคนไทยหรือชาวต่างชาติ ใช้ประเทศไทยเป็นฐานในการกระทำความผิดภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทภาคภูมิพิพัฒน์สัจพันธ์ที่ได้สั่งการให้เร่งตรวจสอบคนต่างด้าวที่มีพฤติการลักลอบทำงานโดยผิดกฎหมายหลีกเลี่ยงไม่เสียภาษีเงินได้เป็นการเอาเปรียบผู้ประกอบการที่ทำมาหากินโดยสุจริต รวมทั้งลักลอบจ้างคนงานต่างด้าวทำงานโดยฝ่าฝืนบทบัญญัติของกฎหมายในพื้นที่รับผิดชอบ